เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้ติดลมล้อตีนขับหายไปข้างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับก็จะได้แมคโครครับเอาแมคโครมาดึงนะครับงานช้างนะครับพอแมคโครมานะครับแมคโครก็ติดลมนะครับโอ้โหแมคโครก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ มาดูสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านมะรูจรุงตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับมาดูรถแมคโครนะครับพรประสิทธิ์นะครับมาดูนะครับการภารกิจการกู้รถ อ่า เกี่ยวข้าวนะครับ อ่ารถเกี่ยวข้าวนะครับอ่าได้จมนะครับระหว่างที่ขึ้นคันนานะครับ อ่ามาดูนะครับก็น้ำเยอะนะครับน้ำเยอะดินค่อนข้างที่จะ อ่าที่จะเป็นโคลนนะครับอ่ารถนี้จะเป็นรถเปล่านะครับยังไม่มีข้าวนะครับระหว่างที่ขึ้นมาคันนาทำให้รถมันจมนะครับล้อตีนขับติดนะครับหาล้อไม่เจอครับมิดดินเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่าต้องใช้แมคโครมาดึงนะครับ นี่ครับโอ้โหตอนนี้ก็ใช้สลิงดึงนะครับดึงเข้าไปนะครับ เอาละครับโอ้โหนะครับแรงเยอะนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ตรงคันนานะครับค่อนข้างที่จะดึงยากนิดหนึ่งนะครับ ดูครับ อ่าข้างหลังเครื่องนะครับเครื่องก็เสมอน้ำพอดีเลยครับผมอันตรายเหมือนกันช่วงนี้นะครับ อันตรายนะครับ อ่าเครื่องเสมอน้ำนะครับอันตรายนะครับต้องนี่นี่ดูของเครื่องครับผม เสมอน้ำตรงนี้นะครับผมต้องดูระดับน้ำด้วยนะครับ ไทยเสงยนต์การเกษตรนะครับ ที เอส วาย นะครับ เครื่อง นะครับเปิดฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับเปิดฤดูการเกี่ยวข้าวของบ้านมรุจุงตำบลโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทีมงานมืออาชีพนะครับรถเกี่ยวนะครับ อ่าแล้วครับผมดึงเข้าไปครับ นี่ครับโอ้โหเนี่ยครับโอ้โหดึงเข้าไปแล้วเกือบได้แล้วครับโอ้โหไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับต้องถอยใหม่ถอยตั้งลำใหม่นะครับ นี่ฮะ ก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ ก็ถนนอ่าด้วยด้วยสภาพ บรรยากาศมันลื่นนะครับมันเปียกเป็นโคลนนะครับเนี่ยครับแมคโครก็จะจะจมเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการนะครับที่จะทำยังไงจะเอาตัวรอดกับรถคันนี้ได้นะครับ แมคโครลองเปลี่ยนที่ดึงใหม่นะครับเมื่อกี้ใช้ตัวที่ขุดนะครับดึงรถเกี่ยวนะครับแต่ดึงไม่ขึ้นนะครับอ่าลองสูตรนี้นะครับผูกไว้ตรง ตรงใกล้ๆล้อนะครับลองดึงครับดึงถอยหลังนี่ครับนี่ครับแมคโครก็ใช้ตัวตัก ดึงข้างหน้านะครับ ลองดูครับวิธีนี้จะได้ผลได้การหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อนะครับดูครับโอ้ติดคันนานะครับอย่างที่เห็นเลยครับผม หนักเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ดูแมคโครแมคโครจะจมแล้วครับแมคโครจะจมแล้วนู่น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 แมคโครจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ โอ้เนี่ยเนี่ยต้องต้องเตรียมใหม่ต้องทำต้องเอาสูตรใหม่นะครับแมคโครก็จะติดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับมาดูครับ มาดูแมคโครนะครับ มาดูกันเลยนะครับนี่แมคโครก็จะจมเหมือนกันนะครับ แมคโครตอนนี้นะครับสถานการณ์ช่วงนี้เอาแมคโครให้รอดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ นะแมคโครต้องถอยก่อนนะครับตอนนี้ติดสลิงอยู่ครับผม ติดสลิงอยู่เดี๋ยวให้ถอดสลิงออกก่อนนะครับ แมคโครต้องรีบไปนะครับแมคโครต้องรีบออกให้เร็วที่สุดนะครับ เอาละครับ งานงอกงานช้างนะครับ รถจมครั้งหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าเราไม่มีรถของตัวเองนะครับหมดเป็นหลักหมื่นนะครับ นี่ครับด้วยความหนักของรถนะครับความแรงของรถนะครับ เอาละครับผม นี่ครับ ไปก็ไม่ได้แล้วครับติดคันนานะครับถ้าไม่ติดคันนาก็จะง่ายหน่อยนะครับอันนี้มาเจอตรงคันนาพอดีนะครับจะยากนะครับ ตอนนี้เราให้แมคโครนะครับ ดูครับถอดยังไม่เสร็จครับถอดสลิงก่อนครับ ดูครับแมคโครก็จะจมมิดเหมือนกันนะครับ เอาละครับวางแผนวางแผนงานนะครับว่าทำยังไงครับผม วางแผนงานต่อนะครับ ถอดสลักยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ถอดสลักได้แล้วนะครับ ก็จะแมคโครก็จะเตรียมที่จะออกนะครับ นี่ครับแมคโครก็จะไปไม่ได้ครับโอ้โหดูดูดูครับดูครับมันยิ่งจมนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สุดๆเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับโอ้ไปทางนี้ไปไม่รอดครับทางนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ เอาละครับลองดูฝั่งนี้ดูนะครับเผื่อฝั่งนี้จะได้ครับ เอาละครับมาดูมาลุ้นกันต่อนะครับแมคโครจะขึ้นได้หรือไม่ครับ เอาละครับผมล้อมิดคันนาแล้วครับ เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอ้โหนะครับนานนานนาน นี่ครับโอ้โหมีปีดนี่ครับขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วได้แล้วครับ โอ้โอ้โอ้อย่างสุดยอดอย่างตื่นเต้นสุดๆครับวินาทีตื่นเต้นครับแมคโครขึ้นได้ นะครับสุดยอดจริงๆนะครับนี่ครับ อ่าตอนนี้ก็ เปลี่ยนทางใหม่นะครับทางนี้ ไม่สามารถที่จะ ใช้การได้นะครับ อ่าก็แผนต่อไปนะครับ อ่าพอดีมีซุงไม้ต้นไม้นะครับก็เลยต้องมาเอาต้นไม้นะครับ มาเอาต้นไม้ไว้ช่วยเหลือตัวเองนะครับไว้เหยียบนะครับ จะมีต้นไม้เก่านะครับต้นไม้เก่าที่เสียนะครับ ก็จะเอากิ่งไม้มาเหยียบนะครับเพื่อที่จะ เหยียบบนต้นไม้นะครับจะได้ไม่จมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ต้องหาตัวช่วยนะครับต้องหาทีมตัวช่วยนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ อ่าอ่า นี่ครับก็ขยับไม้ไปเรื่อยนะครับมีอยู่สองท่อนนะครับ ที่จะเอาไปช่วยนะครับก็ขยับนะครับ ใช้วิธีการดันไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะเอาไปฝังที่เหยียบเมื่อกี้นะครับ เอาละครับผมก็กะว่าน่าจะ อยู่แถวๆนี้นะครับจะตั้งลำแถวๆนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เอาละครับ มาลุ้นกันต่อนะครับวินาทีตื่นเต้นนะครับสุดเร้าใจนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของรถกับ ทุกคนนะครับผม ขอให้สถานสถานการณ์นี้โดยโดยเร็วนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับผมวินาทีอัน ลุ้นระทึกนะครับมาดูเรื่อยๆนะครับ ครับเกือบถึงที่ยืนแล้วครับผม มาแล้วครับ ที่จริงรถเกี่ยวข้าวมีสองคันนะครับคันหนึ่งมาช่วยดึงแล้วนะครับแต่แต่ดึงแล้วดึงไม่ได้นะครับ มันดึงไม่ได้ก็เลยต้องอาศัยแมคโคร อาศัยแมคโครมาช่วยนะครับท่านผู้ชมครับ ภารกิจอันสุดตื่นเต้นนะครับ เอาละครับหลังจากที่ตั้งลำได้แล้วครับผมก็มาดู วิธีการนะครับมาดึงกันต่อนะครับก็จะเอาสลิงมัด นะครับกับแมคโครนะครับอ่าสลิงขาดไปสองรอบแล้วครับผมท่านผู้ชมครับสลิงขาดไปสองรอบนะครับ มาดูรอบนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมจะช่วยได้หรือไม่ครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ ตอนนี้แมคโครก็เหยียบ ไม้เป็นที่เรียบร้อย นะครับ มาลุ้นรอบนี้กันต่อนะครับ ก็ มาดูครับผม มาแล้วครับวินาทีอันตื่นเต้นเร้าใจนะครับท่านผู้ชมครับห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เอาละครับพร้อมแล้วดึงครับ ดึงขึ้นเอาดึงเอาสลิงขาดครับท่านผู้ชมครับสลิงขาดอีกแล้วนะครับผม เอ้าจม <laughs> ตกหลุมนะครับ มาดูห้องเครื่องข้างหลังนะครับผมนี่จมนะครับ ติดเลยครับ ดูครับอตอนนี้ก็กำลังแก้ผูกมัดสลิงใหม่นะครับมาลุ้นกันต่อเรื่อยๆนะครับ ดึงยากจริงนะครับท่านผู้ชมครับภารกิจ นี้ยากจริงนะครับกว่าจะกู้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ มาลุ้นมาดึงกันต่อนะครับมาดึงกันต่อนะครับโอ้โหดึงหลายรอบนะครับ ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับสลิงขาดมาสองรอบนะครับ สลิงขาดมาสองรอบแล้วครับ อ๋อครับอ๋อแล้วครับมากันนะครับ โอ้ดึงยังไงก็ดึงยังไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่ครับผมโอเคครับก็พอดีผมติดภารกิจนะครับไปทำธุระต่อวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูจนเสร็จเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับวันนี้ก็ขอไปทำธุระต่อนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ